สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซื้ออีกแล้ว วันนี้นะคะเราซื้อจะทบทวนคำศัพท์ให้ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆไปทำอ่าไหนมาดูซิทบทวนคำศัพท์เรื่องอะไร เรื่องที่เด็กๆจะต้องใช้ อุปกรณ์ในการทานข้าว ดื่มน้ำที่เราเรียนไปมีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างคะเด็กๆที่เราเคยเรียนไปแล้ว อ่าช้อน ส้อมใช่ไหมคะอ่าแก้ว ถ้วย จานใช่ไหมคะอ่าในการที่จะทานข้าวหรือดื่มน้ำแต่ละครั้งก็จะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้อ่าครั้งที่แล้วเราซื้อเคยสอนเด็กๆไปแล้ว ครั้งนี้เราซื้อจะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับมีแบบฝึกหัดให้ด้วย เดี๋ยวแบบฝึกหัดเราซื้อจะฝากคุณครูประจำชั้นไปนะคะอ่าโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับคำศัพท์นะคะอ้าวคำที่หนึ่งเฉาจื่อ เฉาจื่อเฉาจื่อแปลว่าอะไรคะเด็กๆเฉาจื่อแปลว่าอะไร ช้อนถูกต้องช้อนค่ะอันต่อไปมีช้อนแล้วก็ต้องมีอะไรคะ ส้อมใช่ไหมอ่ามีช้อนแล้วก็ต้องมีส้อมส้อมพูดว่าชาจื่อ ชาจื่อ ชาจื่อแปลว่า ส้อมถูกต้องอ่าส้อมมีช้อนมีส้อมกินข้าวกับอะไรอีกกินข้าวกับอะไรอีกคะถ้วยใช่ไหมถ้วยหวาน หวาน หวานถ้วยพูดว่าหวาน หวานเด็กๆพูดตามเหล่าซื้อด้วยนะคะหวาน หวานแปลว่า ถ้วยสามคำแล้วนะสามคำแล้วนะ ชาจื่อเฉาจื่อ หวานสามคำแล้วนะอ่าต่อไป ผาน ผานจื่อ ผานจื่อ จะใช้ว่าผานหรือผานจื่อก็ได้แปลว่าจาน ได้ทั้งสองอย่างเลยผานจื่อ ผาน จาน อ่าจาน คำสุดท้ายมีช้อนมีส้อมมีถ้วยมีจานอ่าสุดท้ายดื่มน้ำแล้วดื่มน้ำดื่มนมใช้อะไรคะ ใช้แก้วใช่ไหมคะแก้วแก้วพูดว่าเปจื่อ เปจื่อ เปจื่อ อ่าคำศัพท์อันนี้อาจจะมีทั้งคำศัพท์ใหม่แล้วก็คำศัพท์เก่านะคะเปจื่อครั้งที่แล้วเรียนหรือเปล่าเราซื้อก็ นะไม่ชิงฉุเท่าไหร่โอเควันนี้นะคะมีทั้งหมดห้าคำหนึ่งเฉาจื่อ เฉาจื่อ สองชาจื่อ ชาจื่อ สามหวาน หวาน สี่ผาน ผาน ห้ 杯子杯子ห้าคำนะคะ โอเค แล้วก็เราซื้อมีใบงานนะคะ ใบงานให้เด็กๆเอากลับไปทำด้วย เป็นใบงานเอ่อให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ที่เราซื้อสอนในวันนี้ มันจะมีช่องมีตัวอย่างมาให้เด็กๆให้ให้เด็กๆเขียนตาม แล้วก็เขียนเพิ่มอีกสองช่อง เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ โอเค เข้าใจนะอ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ